ระดับของคณะกรรมการนิรภัยการบิน การจัดตั้งคณะกรรมการนิรภัยการบินนั้นก็ย่อมขึ้นอยู่กับ ระดับของหน่วยอย่างน้อยระดับของหน่วยควรจะต่ำสุดถึงหน่วยบินอิสระที่มีโครงการนิรภัยการบินของตนเอง หน่วยบินหรือฝูงบินที่อยู่ประจำณที่ตั้งกองบินยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีคณะกรรมการนิรภัยการบิน เพราะกิจกรรมนิรภัยการบินที่จะดำเนินการระดับฝูงบินนั้น ย่อมจะต้องปฏิบัติให้สอดคล้อง และเป็นไปตามขอบเขตของโครงการนิรภัยการบินของกองบินอยู่แล้ว ฉะนั้นพอสรุปได้ว่าคณะกรรมการนิรภัยการบินควรจะต้องจัดตั้งขึ้นตามระดับของโครงการนิรภัยการบินคือ คณะกรรมการนิรภัยการบินระดับสูงกว่ากองทัพบก คณะกรรมการนิรภัยการบินระดับกองทัพบก คณะกรรมการนิรภัยระดับ Major Command เช่นระดับกองบินยุทธการเป็นต้น คณะกรรมการนิรภัยการบินระดับกองบินหรือเทียบเท่ากองบิน คณะกรรมการระดับนี้ หรือต่ำกว่านี้ เขามักจะเรียกว่า Safety Committee คณะกรรมการนิรภัยการบินของหน่วยบินที่มีโครงการนิรภัยการบินของตนเอง ซึ่งอาจจะตั้งขึ้นได้ตามความจำเป็น